ມ່ວນ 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 ມ່ວນ. <laughs> ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່. บันยากาดวัดนาตอพี่น้อง เถ้าแก่เพิ่นกำลังม่วนซื่นอยู่ งานวัดบุญกองข้าวเด้อ บุญกองข้าว ข้าวเปลือกข้าวสาน วัดนาตอน้อยพี่น้อง บ่เป็นหยัง วัดนาตอเด้อ วัดนาตอเด้อ
ฟังสຽງຄົນຊາ ນ້ອງกะบ่เอา ชาตินี้ขอฮักแต่เจ้าคนเดียวเท่านี้ก็พอ ขอเป็นใจให้อ้ายได้บ่ อย่าเฮ็ดหน้างอหลายเด้อนำน้องโทรหา ตั้งใจเก็บเงิน อย่าเพิ่นจนลืมเวลา นัดกันเอาไว้ปีหน้า อ้ายจะมาสู่ขอแต่งงาน สาบานกันไว้ว่า 2 ปีกว่า อ้ายนั้นจะมาสู่ขอตามประเพณี บ่นานเกินรอ อดใจไว้เด้อคนดี สองน้องผู้หญิงนี้ สิหาเครื่องส่งมา อย่า
ເອົາ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຮົາຈະອັບເດດເລື່ອງລາວຕາມວັດທະນະທຳຂອງປະເພນີລາວໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບຊົມ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊເນາະ. ຜູ້ໃດຮັກວັດທະນະທຳຂອງລາວ ຝາກຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທາງຊ່ອງບ່າວບຸນຍົງວິຖີລາວ. ເອົາ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືບັນຍາກາດເຖົ້າແກ່ມ່ວນຊື່ນຢູ່ທີ່ວັດນາຕໍນ້ອຍພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ ຂອບອົກຂອບໃຈ.